สวัสดีเจ้า คลิปนี้จะมาเล่าเรื่องของที่โพสต์ไปนะคะ เรื่องของที่มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์กับโก๊ะตี๋นะคะ ภาพยนตร์เรื่องโก๊ะตี๋วีรบุรุษอารามบอย ต้องขอบคุณ FC ทุกคนเลย ไปหาวันเดียวเท่านั้นเอง เราอุตส่าห์หาหนังมา มาเจอนะคะ FC หาจนเจอ แล้วก็ได้ส่งมาให้ ก็คือตอนนั้นน่ะแม่มดมีโอกาสนะคะ ถือว่าได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็คือพอเรียนจบเนี่ยค่ะ ตอนนั้นอายุประมาณสัก 24 ถ้าจ๋ำ 2541 ค่ะ อายุ 20 กว่านะ 24 หรือว่าอย่างประมาณนั้นนะคะ ก็คือลุงชาญ มีศรีนะคะ นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยเนี่ย แม่ของแม่มดเนี่ยค่ะ มีโอกาสได้ไปอยู่กับป้าแจ่มนะคะ ภรรยาลุงชาญ มีศรี ก็เลยรู้จักกันมา ก็ถือว่าเป็นเพื่อนของคุณแม่ แม่ของแม่มดอะเจ้า แล้วพอเรียนจบเนี่ย แม่ก็พาเข้าไปกรุงเทพฯ แล้วก็แบบว่าอยากจะให้เรามีโอกาสได้เข้าวงการ หรือว่าได้ไปเรียนรู้เนี่ยค่ะ ที่แรกที่แม่มดได้ไปนั่งก็คือช่อง 7 สีเจ้า ได้ไปฝึกเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ 1 เดือนเต็มๆ เลยนะคะ คือเปิ้นจะหื้อไปนั่งที่ห้องกระจก โดยการฝากฝังของป้าแจ่มนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์สอน แล้วก็เป็นช่างแต่งหน้าอยู่ที่เกตสยาม ฉะนั้นเปิ้นก็จะไปแต่งหน้าพวกพิธีกรดาราอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้แม่มดได้มีโอกาสได้ไปฝึกเป็นพิธีกรที่ช่อง 7 นะคะ 1 เดือนเต็มๆ นะ วิธีการก็คือได้ไปดูแล้วก็ได้นั่งฝึกพูดหน้ากระจกนะคะ อันนั้นน่ะ ก็ปรากฏว่าพอไปแล้วก็ไม่รอด บ่ชอบ <laughs> บ่ชอบที่จะนั่งเฉยๆ ลุงชาญ มีศรีเลยบอก อ่ะ กำลังทำหนัง เอางี้กัน มาช่วยที่หนังแล้วกัน มาทำพวกบัญชี มาอะไรอย่างนี้ละกันเนี่ย มาดูเรื่องการเงิน ทำบัญชีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยไปดู เพราะว่าบ่คิดว่าตัวเองจะมีความสามารถทางด้านการแสดงเลยนะ พอไปเสร็จแล้วก็ไปสนิทกับทั้งอาหน่อย ทวนทน คำมีศรีเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นผู้กำกับหนังตอนนั้น เปิ้นก็บอก เอ้ย ไหนๆ มาแล้วเนี่ย ไอ้เปิ้นฮ้องว่าอย่างนะ ไอ้อย่างอะ รูปร่าง ไอ้อย่างหน่วยก้านดี เออ หน่วยก้านดี เนี่ยค่ะ แต่ว่าลองนี่ละกัน ดูท่าเรียบร้อยไง ให้เล่นบทแรกก็คือให้เล่นเป็นแฟนของพี่บิลลี่ โอแกน ก็คือเล่นเป็นครูนะคะ ก็ไปตัดชุดครูที่คุรุสภา ไอ้อย่างเรียบร้อยหมดเลยนะคะ อาหน่อยก็เมตตามากเลย อาหน่อยก็แบบช่วยเขียนบทเขียนอะไร คือเรียบร้อยมากเลยค่ะ คือแบบเป็นแฟนพี่บิลลี่ แล้วก็พี่บิลลี่ โอแกนเนี่ยจะต้องแบบไปไล่จับโจร พวกผู้ค้ายาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บทแรกสุดที่ได้รับเนี่ย ซึ่งบทนี้ในภาพยนตร์เรื่องนี้คนที่เล่นแทนก็คือน้องกิฟต์ ทีสเกิร์ตนะคะ ก็คือเป็นครู แล้วก็เปิ้นหื้อไปจับหน้าพี่บิลลี่อะค่ะ แบบจับแก้มอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่า คุณคะ ต้องระวังตัวเองนะคะ พวกนี้มันอันตรายอย่างสักอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเปิ้นหื้อแม่มดไปลองทำดู ไปลอง จริงๆ คือบ่ได้ลอง เพราะว่าเปิ้นระบุบทไปแล้ว แล้วก็พอได้ฝึกซ้อมยังบ่ได้เล่นจริงกับพี่บิลลี่นะ ตอนนั้นพี่บิลลี่แกฮอตมาก แล้วก็มีภาพยนตร์หลายเรื่องเลย ตอนนั้นมีไอ้อย่างมูสายฟ้าอย่างสักอย่างอะค่ะ คือแล้วผู้กำกับอะหาหน่อยบอก อ่ะ ลองเล่นดูสิ ลองจับแล้วก็ทำบ่ได้ค่ะ คือเอาจริงอะวงแตกเลยอะค่ะ คือแบบเล่นบ่ได้เลย คือแบบ คุณคะระวังตัวเองนะคะ อย่างเงี้ย แบบเล่นบ่ได้ โอ้โห เป็นเรื่องเลยค่ะ เท่านั้นเอง อาหน่อย ทวนทน คำมีศรีอะเจ้า ผู้กำกับ เปิ้นต้องแก้บทหื้อเลย บอก เฮ้ย เอ็งเล่นไม่ได้ว่ะ บทแบบเรียบร้อย บทอะไรพวกเนี้ย บทรัก บทอะไรเล่นไม่ได้ ทำไงดี ก็เลยบอก งั้นไปเล่นคิวบู๊ป่ะ ก็เลยอาหน่อยลอง เฮ้ย ลองเตะ ลองต่อยสิ ปาดโธ่ เรียบร้อยก็เตะต่อยก็ใส่บ้ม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  เพราะว่าแม่มดเคย คือแม่มดอะเป็นนักกีฬาค่ะ เป็นนักวอลเลย์บอล นักฟุตบอล นักบาสเกตบอล แล้วก็เคยต่อยมวยอยู่ 1 เดือนนะคะ ก็เลยแบบเขาเรียกว่าหน่วยก้านดีอะ อาหน่อยบอก เฮ้ย เอ็งนี่มันต้องมาเป็นดาราคิวบู๊เว้ย ซึ่งพี่เป้าปรปักษ์กับอาหน่อยเนี่ยเป็น โดยเฉพาะพี่เป้าปรปักษ์เนี่ยค่ะ เป็นดาราแบบคิวบู๊ดังมากช่วงนั้นเนี่ยเจ้า เป็นคนที่สอนพี่เปิ้ล ชาลุนี สุขสวัสดิ์ หม่อมหลวงสุริวัล สุริยง แล้วก็อีกหนึ่งคนนะคะ ต๋าหวานๆ จ๋ำบ่ได้อะเจ้า ก่อนหน้าแม่มด ก็บอก เฮ้ย งั้นเอานี่มาปั้นมันเป็นนางเอกคิวบู๊เลย ไอ้นี่หน่วยก้านดี นั่นนะเจ้า ก็เลยต้องแก้บท ทำหื้อกองถ่ายเสียหายมากเลย <laughs> แก้บทนะคะ แล้วก็เขียนบทใหม่อย่างเร่งด่วนเลย หื้อเป๋นสายสืบคู่กับพี่บิลลี่ โอแกนนะคะ คือต้องเป๋นบทแทรกหมด แต่อาหน่อยก็สร้าง คือต๋อนนั้นน่ะ ต่อจากหนังเรื่องนี้แม่มดมีหนังเล่นต่อของไฟว์สตาร์ ก็คือเรื่องของเสือใบโจรพันดุนะคะ เล่นกับพี่หนุ่ย อำพล ลำพูน ซึ่งไปแคสติ้งตี้ไฟว์สตาร์อย่างเรียบร้อยหมดแล้ว มันก็เป๋นก๋านเตรียมว่า เอ้ย เราฝึกจากเรื่องนี้ เราฝึกเป๋นเรื่องแรกในชีวิตเลยอะค่ะ ก็อาหน่อยก็หาบท ซึ่งเป๋นบทตี้แบบเอาตี้สวัสดีอะค่ะ ต้องไปสวัสดีโจรก่อน ก่อนจะเตะต่อยอย่างเงี้ย คือแบบ คือมันเปิ้นเขาฮ้องว่าเป๋นบทเปิดตั๋วสำหรับดาราคิวบู๊นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปฝึกกับทีมพี่ๆ นะคะ ตี้ฝึกสอนเรื่องคิวบู๊ของหนังเรื่อง 2499 อันธพาลครองเมือง ต๋อนนั้นต้องไปฝึกทุกวันเลยค่ะ แบบมันเป๋นตี้ฝึกอะ จ๋ำได้เลย เป๋นบ้านหรือเป๋นตึกบ่ฮู้อะ แล้วมันจะมีฉากตี้แบบกระโดดลงมาแล้วเตะต่อยแล้วพื้นอะ มันจะเป๋นเบาะอะ ถ้าพวกเราเคยเล่น พละ พวกตี้มันตีลังกากลิ้งอะ อย่างพวกนั้นนะคะ เบาะมันจะเป๋นอย่างนั้นเลย เราต้องฝึกกลิ้ง ฝึกตีลังกา แบบเวลาเราโดนเตะ เราต้องกลิ้งตัว หรือว่าถ้าเรามีบทเตะต่อยชั้นสอง ถ้ากระโดดตกลงมา เราต้องเก็บคองอเข่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะ การเตะเนี่ย เวลาเตะนี่ต้องเก็บปลายเท้านะคะ เวลาต่อยอย่างเงี้ย เปิ้นจะสอนไว้เยอะแบบต่อยอย่างเงี้ยนะ คือเวลาเป๋นภาพยนตร์เนี่ยต้องต่อยให้สวย ต้องเตะให้สวยนะคะ อันเนี้ยมันก็เลยต้องได้รับการฝึกค่ะ ถ้าบ่ฝึกนี่บ่ได้ เพราะว่ามันมี เขาเรียกว่ามันมีมุมถ่ายรูป มันมีกล้องหลายตัว เราต้องเรียนรู้เรื่องมุม เรื่องกล้องอะไรอย่างเงี้ย คือทำหื้อทุกคนลำบากมากเลย จ๋ำได้พี่ตี้เป๋นผู้กำกับ ตี้เป๋นช่างกล้องบอก เอ็งนี่โคตรเปลืองฟิล์มเลย <laughs> นะ เพราะว่าเราบ่เป๋นไง บางทีก็ไปเดินบังหน้า มองกล้องผิดตัว ไปเดินบังดาราคนอื่นเปิ้นอย่างแบบนั้นนะเจ้า อันเนี้ยค่ะ มันก็เลยเป๋นประสบการณ์ แล้วก็จริงๆ แล้วคิดถึงมากเลยนะ คิดถึง คือแบบต๋อนไปเล่นหนังอะ ดาราทุกคนน่ารักมากๆ เลย เบื้องหน้าเบื้องหลังนี่คนละอย่างเลยนะคะ พี่ๆ ตี้สอนคิวบู๊ตี้เล่นเป๋นโจรนั้นสนิทกั๋นทุกคนเลย น่ารักหมดทุกคนเลยอะ แบบต๋อนหน้าจอแบบไปต่อยอันนี้ปุ๊บนะ ข้างหลังเนี่ย โอ้ น้องเป็นไงมั่ง อย่างแบบดีมากๆ เลย แล้วก็แม่มดบ่เล่นมุม ฉากตี้แม่มดเล่นเตะต่อยนั่นนะคะ แม่มดเล่นจริง ก็คือกระแทกมาจริง คือต๋อนตี้ไปซ้อมเนี่ย แถวตรงนี้เขียวหมดเลยค่ะ เขียวแล้วก็ช้ำหมดเลย เพราะว่ามันบ่ได้ใช้มุมอะค่ะ แม่มดบอกเตะมาเลยพี่ แต่ก็ยั้งหน่อยนะ <laughs> ยั้งหื้อตากหงายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีโอกาสต๋อนนั้นพี่เอก สรพงษ์ ชาตรี ก็ได้มาแนะนำในเรื่องสอนของการแสดงนะคะ น้าเมา โกวิท วัฒนะนะเจ้า แต่น้าเมาเนี่ยบ่ได้เล่นใก้กั๋น เพราะว่าน้าเมาเนี่ยเล่นเป๋นพ่อของน้องหนึ่ง คณิต เขียวเซน ก็จะเป๋นฝั่งของตั๋วร้าย เพราะว่าแม่มดอยู่ฝั่งของตำรวจเนี่ยค่ะ มันก็เลยบ่ได้เล่นกั๋น แล้วมีหลายคนนะคะ พี่น้อย โพธิ์งาม ป๋าต๊อก ล้อต๊อก พี่นั่นนะคะ พี่สุเทพ ศรีใส คือตลกในนั้นนะคะ ทุกๆ คนน่ะ เราได้มีโอกาสนั่งคุยกั๋น แล้วก็นั่งแบบเวลาทุกฉากอะค่ะ คือช่วงตี้เล่นหนังเนี่ย ทุกฉากแม่มดจะได้ไป เพราะว่าไปช่วยคุณลุงดูเรื่องของบัญชีด้วยนะคะ แล้วก็ได้ไปศึกษา คือถึงแม้จะบ่มีคิวเนี่ย แม่มดก็จะไปนะคะ มันจ๋ำได้เลย แต่ว่าเวลาเข้า มันจะมีฉากตี้แบบเขาซื้อขายยาเสพติดกั๋นในป่าช้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมีการกลัดเข็มนะคะ กลัดเข็มแบบเข้าป่าชงป่าช้าไหว้เจ้าที่เจ้าทางอย่างเงี้ย แบบเขาเรียกว่ามันเป๋นหนึ่งในประสบการณ์ชีวิตนะคะ ซึ่งคิดว่าตั๋วเองบ่เหมาะสมสำหรับการเป๋นนักแสดงนะคะ คือบ่สามารถจะมานั่งรอคิวรออย่างใด ก็ต๋อนนั้นเลยตัดสินใจ๋นะ ช่วงตี้เปิ้นเรียกไป คอสตูม เรียกไปเรื่องหนังของเสือใบโจรพันดุนะคะ ตี้เล่นเป๋นน้องของพี่หนุ่ย อำพล ลำพูนน่ะ ก็ยังเก็บไว้ในโฟนลิงก์อะ ก็ตัดสินใจ๋บ่ไป แล้วก็ไปพม่าแทน ไปทำงานตี้พม่าแทน ก็เลยบ่มีโอกาสที่จะได้เล่นอยู่ในวงการบันเทิงอย่างเต็มที่ แต่มีโอกาสได้ไปฝึกเป็นพิธีกร ได้เล่นภาพยนตร์นะคะ ไปเล่นรายการทีวีนะคะ กับเทปของพี่หม่ำ จ๊กมกนะเจ้า โดยมีหนูเชิญยิ้มเป็นพิธีกรรายการกามเทพผิดคิวอะค่ะ นั่นน่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ทำรายการเป็นพิธีกรภาคสนามของรายการตามไปดูของหมอทรง ก็มีหลายๆ ค่ะ รายการพากินพาเที่ยวของช่อง 9 ก็มีโอกาสเจ้า นี่เป็นประสบการณ์ของแม่มดเจ้า